สำหรับชาวราศีกุมนะครับ ดวงการเงินในเดือนมกราคม67 นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็บอกงี้บอกว่าคุณเองเนี่ยนะต้องมีสติให้มากๆในเรื่องของการเงินนะครับ กว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องทำอะไรหลายอย่างนะหรือว่าการเงินเนี่ยจะคงที่กว่าจะคงที่เนี่ยต้องทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ ไม่ได้ว่าได้อะไรมาโดยง่ายนะเขาบอกว่าปัญหาในเรื่องของการเงินเนี่ยรุมร้อมอยู่พอตัวนะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยอึดอัดคับข้องใจ จะทำอะไรเนี่ยก็ต้องรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอนะครับนะมีแต่เรื่องประสาทแดกบางคนบอกโหกูอยากจะปิดคลิปมึงเลยนะใจเย็นนะครับใจเย็นนะก็บอกว่ามีแต่เรื่องคิดเยอะคิดมากนะถ้าเป็นในเรื่องของเงินเนี่ยโหบางทีปัญหาเงินเก่าๆปัญหาเงินที่ ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาหนี้สะสมนะบางคนอาจจะเจอหนี้นอกระบบนะโอ้โหถ้าหนี้นอกระบบเนี่ยอันตรายถึงตายเลยทีเดียวนะครับนะต้องปล่อยนะต้องปล่อยหรือหาคนช่วยก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปชดใช้อะไรกับเขานะเขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยจะเจอทางสว่างนะครับนะอันตรายมันก็มีสว่างมันก็มานะครับแต่แค่ว่าคุณเองเนี่ยอย่างที่บอกตั้งแต่แรกได้ไพ่พระพิฆเนศเนาะก็ต้องทำหลายอย่างหน่อยในเดือนนี้นะกว่าจะฝ่าฟันไปได้นะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมทุกท่านนะครับ